ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของ เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆโลก เจริญสุขเจริญธรรมมายังคุณญาติคุณโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกๆคน มีญาติธรรมถามมา เขา อยากเจอผู้รู้พบผู้รู้อะไรทำนองนี้ ทำยังไงพบผู้รู้เป็นตัวตนยังไงจะ ทำยังไงทำลายยังไงในผู้รู้นั้น เพราะผู้รู้เป็นตัวตนลักษณะไหน หลวงพ่อก็ พูดให้ฟังหลายครั้งแต่คุณโยมนั้นก็อยากได้ตัวรู้เพราะได้ยินครูบาอาจารย์พูดมา ว่าให้เห็นตัวรู้ก่อนถ้าตัวรู้ชัดเจนแล้ว ทุกอย่างก็จะดี เขาก็อยากได้อย่างนี้ อยากได้ตัวรู้ หลวงพ่อก็จะมาอธิบายขยายความเกี่ยวกับตัวรู้ ที่เขาถามมา พบผู้รู้ ทำยังไงหลายๆพระก็บอกพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ แต่ในความเป็นจริงในผู้รู้นั้น มันไม่ได้มีใครทำลายเขาได้หรอก เพราะมันมาจากความคิด พอคิดทุกเรื่องก็จะรู้ทุกเรื่องตัวรู้นี้ที่หลวงพ่อจะพูดคือรู้ในธรรมชาติ ทุกวันนี้ขณะที่เราเดินไปเดินมาเนี่ย หรือเราคิด เราก็จะรู้ว่าเราคิดนี่หรือเราปรุงเราก็จะรู้ว่าปรุงเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราก็รู้ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดี ในปัจจุบันนี่แหละ แต่การที่จะไปตามหาตัวรู้หรือการที่จะไปพบผู้รู้เนี่ยไปทำลายผู้รู้น่ะ โดยการไปนั่ง หาตัวรู้ หลับหูหลับตาหาตัวรู้ภายนอกภายในเนี่ยอย่างนี้มันเป็นตัวรู้เกี่ยวกับอวิชชา นะ เกี่ยวกับอวิชชาเพราะถ้ามันหลงเข้าไปในตัวรู้แล้ว ไม่มีทางที่จะพบหรอกผู้รู้ก็พบแต่ความคิดตัวเองคิดอยู่เรื่อย ในจิตมันก็จะบอกว่า ตัวรู้เป็นตัวยังไงก็จะค้นหาแล้วก็ไปฟังครูบาอาจารย์ <laughs> พอไปฟังครูบาอาจารย์ก็คิดว่า ตัวรู้อันที่หนึ่งคือจากความคิด แล้วก็เข้าไปเพ่งภายในในความสงบ ความสงบเห็นตัวรู้มันขยับคิดขยับ ปรุงอยู่นั่นก็คิดว่าเออนั่นแหละตัวรู้ อันนั้นมันรู้ภายในมันไม่ได้รู้ภายนอก ภายนอกปัจจุบันธรรมนี้เรียกว่าตัวรู้ที่แท้จริงนะ ตัวรู้นี้สามารถทำลายตัวรู้ภายในได้ที่เราอยากเห็นตัวรู้ ตัวรู้เขาเรียกว่าถ้าสมาธิไม่แก่งไม่นิ่งจะไม่เห็นตัวรู้ที่มันขยับไปขยับมา หรือมันปรุงเรื่องดีเรื่องไม่ดีนั่นตัวรู้ตัวนั้นมันสำคัญ แต่ทีนี้คุณญาติคุณโยมก็พยายามที่จะเชื่อครูบาอาจารย์ ไปพยายามตามหาตัวรู้อยู่นั่น ตามมาหลายปีแล้ว เจอกันมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงขณะนี้10 ปี ก็ยังไม่พบตัวรู้พบแต่ความคิดตัวเองคิดอยู่ ทั้งวี่ทั้งวัน นั่งไปก็คิดไปเดินไปก็คิดไป นอนอยู่ก็ยังคิดเอาไปฝันอีก แต่ไอ้ตัวรู้ขณะที่คิดนั่นแหละมันรู้ทุกเรื่องที่คิดนั่นแหละไม่สังเกตตัวรู้ คิดว่าจะไปกรุงเทพมันก็รู้ว่ากรุงเทพอยู่ข้างหน้ามันคิดขึ้นมาแล้วมันเห็นภาพเลยว่ากรุงเทพเป็นตัวยังไง ก็ตัวรู้นั่นแหละคือมโนภาพในจิต ที่รู้ว่ากรุงเทพเป็นตัวอย่างนั้นรู้แล้วเป็นลักษณะนั้น แต่นี่คุณญาติคุณโยมไม่เข้าใจก็พยายามตามหาตัวรู้ ในอดีตของความคิดอยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราแต่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอก เพราะตัวรู้ที่แท้จริงอยู่ในปัจจุบันนี่ ยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินนอนก็รู้ว่านอนนั่งก็รู้ว่านั่ง นี่แหละตัวรู้นี่แหละเวลาคนมาด่าก็รู้ว่าคนมาด่ามาด่าเราคนมาด่ามาว่าเรา เวลาคนมาให้ร้ายเราก็รู้ว่าเขามาให้ร้ายเราเวลาเขาอิจฉาเราก็รู้ว่าเขาอิจฉาเรา เวลาเราถูกด่าก็รู้ว่าเราโดนด่าอย่างนี้เรียกว่าตัวรู้ในปัจจุบันนี้นี่แหละตัวรู้นี่แหละ มันไม่เคยเที่ยง แม้แต่นิดเดียว มันคิดผุดขึ้นมาแล้วมันก็ไปตัวรู้ตัวนี้สำคัญ เลยไม่มีใครที่จะไปทำลายตัวรู้ได้หรอกเพราะตัวรู้แค่เรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางในรู้เห็นมันเกิดมันดับตามธรรมชาติ ทุกอย่างมันก็จบเองแต่ทีนี้เราน่ะไปสนใจนะ สนใจอยากพบผู้รู้อยากทำลายเขาใครไปทำลายได้ผู้รู้ ไม่มีใครทำลายได้หรอก เพียงแต่ว่าให้เข้าใจในความรู้ในตัวรู้นั้น ว่ามันเป็นอนิจจัง มันเกิดจากความคิดจิตตสังขารปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาความสุขความทุกข์เกิดขึ้น ความสุขความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจแล้วก็มโนภาพเอา ว่านี่หรือคือความทุกข์นี่หรือคือความสุข แล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาว่า ไม่อยากทุกข์อยากจะมีสุขนี่แค่นี้ทุกอย่างในตัวรู้เขาก็รู้เขาอยู่แล้ว เวลาเราคิดเราปรุงนี่แหละ ตัวรู้ที่แท้จริงมันอยู่ในปัจจุบันธรรมนี้ มันไม่ไปรู้ในสมาธิเลยส่วนในสมาธิก็เป็นเรื่องของมัน สุดท้ายมันก็ออกมาโลดโผนอยู่ในปัจจุบันธรรมเหมือนเดิม มันก็ออกมาคิดในปัจจุบันธรรมมันไม่ได้ไปย้อนอดีตคิดไปเห็น เทวดาชั้นโน้นชั้นนี้เนี่ยตัวรู้ก็ไปจับเทวดาไปจับนรกจับสวรรค์มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด แต่ทีนี้ตัวรู้ตัวนี้นะ มันจะไม่ขยับไปไหนมาไหน มันจะรู้อยู่นิ่งอยู่อย่างนั้นทั้งวันก็ได้ถ้า เราเห็นว่าตัวรู้ไม่มีค่าแล้วตัวรู้เกิดระดับ พอเราเห็นเขาเขาก็จะไม่ขยับ พอเรามีสติอยู่กับเขาในความคิดในการที่เรารู้เขาก็จะเฉยอยู่เขาไม่ขยับ เขาก็จะนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ พอเขานิ่งอยู่อย่างนั้นอาการของ จิตก็ไม่เกิดอาการปรุง ถึงจะปรุงก็ไม่เห็นสภาพที่เรากำลังปรุงอยู่ เรียกว่าเหมือนมันนิ่งอยู่เฉยๆเพราะมันไม่มีบทเรียน หรือบทที่มันจะมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าดับอายตนะ เพราะอาศัยรู้จากตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปก็พอใจไม่พอใจหูฟังเสียงพอใจไม่พอใจ จมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสทุกอย่าง อยู่ในความพอใจและไม่ค่อยพอใจเรียกว่าตัวรู้โดยธรรมชาติเนี่ยแหละ เพราะตัวรู้นี้ถ้ามันเกิดโดยธรรมชาติก็บังคับบัญชาไม่ได้แล้ว อย่างลมพัดมาขณะนี้เรารู้สึกว่าเย็น ตัวรู้ก็ไปจับที่เย็นเรียกว่ารู้ในวิญญาณขันธ์นั่นเห็นไหม พอรู้ในวิญญาณขันธ์ว่ามันเย็น ก็รู้ว่ามันเย็น ถ้าลมไม่พัดมารู้สึกว่าจะร้อนมันก็รู้สึกว่าร้อนนั่นแหละตัวรู้น่ะ ตามติดทุกขณะตามติดทุกขณะจิตที่มันคิดมันปรุงอยู่ตัวรู้ตัวเนี้ย มันเดินไปเดินมาอยู่ทุกความคิดของเราเรียกว่าจิตตสังขาร ใครเล่าจะไปทำลายเขาได้ที่เราอยากได้ไม่มีทางเจอที่เราอยากหาไม่มีทางเจอยังไงก็ไม่เจอตัวรู้แต่คุณไม่สังเกตเวลาคุณคิดแล้ว คุณรู้ทุกเรื่องเกิดอารมณ์ทุกอย่างในหัวใจเกิดความสุขความทุกข์ในหัวใจ นี่แหละเขาเรียกว่าตัวรู้ รู้สุขรู้ทุกข์รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ นี่แหละเขาเรียกว่ารู้โดยแท้จริงรู้ในปัจจุบันธรรมที่ไม่มีใครไปสามารถปรุงแต่งที่ไม่มีใครสามารถไปบังคับบัญชาเขาได้ นะ นี่แหละเขาเรียกว่ารู้โดยปัจจุบันธรรมรู้โดยธรรมชาติพระพุทธองค์ให้มารู้สิ่งนี้ พอสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปโดยธรรมดาโดยธรรมชาติเราก็จะไปสนใจอะไรในรู้เพียงแต่เข้าใจรู้แล้วก็ปล่อยวางรู้ไปตามธรรมชาติของมันไม่ต้องเอาอะไรไปใส่ ไม่ต้องเอาสีไปใส่เอากลิ่นไปใส่เอารสไปใส่เอารูปร่างหน้าตา ไปใส่มัน หรือเอาบุคคลตัวตนเราเขาไปใส่ในตัวรู้ให้เขารู้โดยธรรมชาติเกิดโดยธรรมชาติดับโดยธรรมชาติในรู้นั้นเรียกว่ารู้โดยปัจจุบันธรรมรู้แล้วปล่อยวาง รู้แล้วไม่สนใจในรู้เรียกว่ารู้จริงๆไม่ใช่รู้แบบหลอกๆเหมือนกับเราเข้าไปนั่ง จับตัวรู้ภายในสมาธิเอาจิตไปจับรู้นอกรู้ในข้างนอกเนี่ยรู้กายเขาบอกว่ารู้กายคือวิญญาณ ข้างในรู้ความรู้สึกเขาเรียกว่าจิต จิตมโนวิญญาณเรียกว่าจิต อาศัยความรู้จากความรู้สึกก็ไปรู้ภายในก็ไปจับตัวรู้ข้างใน เวลามันปรุงก็ดูมันปรุงทีนี้ก็เอาจิตบอกว่าเห็นมันปรุงปั๊บ ก็ไปกำหนดดับรู้เขาบอกดับรู้เอาจิตไปจับมันก็ดับปุ๊บที่จริงน่ะ เขาไม่ได้ดับหรอก แต่ขณะเรามีสติเขาดับเขาเองนะ แล้วเขาก็ทำงานแบบ เราไม่เห็นสภาวะรู้เพราะว่าขณะมันดับมันเป็นอนัตตาแล้วเลยไม่สามารถจับตัวอนัตตาได้ เพราะอนัตตาคือความว่างเอาความคิดไปใส่ก็ไม่ได้เอาความรู้ไปใส่ในความว่างก็ไม่ได้แต่รู้ว่ามันว่าง รู้จากไหนรู้จาก สิ่งที่มันสัมผัสได้ ในรู้สัมผัสได้ในรู้ว่าว่าง จากอะไรจากอารมณ์แห่งใจขณะมันดับ ใจก็มีความว่างจิตก็มีความว่างไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งต่อเรียกว่ารู้โดยธรรมชาติ <laughs> พอรู้โดยธรรมชาติแล้วทีนี้ก็ปล่อยใครปล่อยมัน นี่แหละครับว่ารู้โดยแท้จริงรู้แบบไม่มีสี รู้แบบไม่มีกลิ่นมีรสเข้าไปปรุงแต่งนะ รู้แบบนี้เขาเรียกว่ารู้ในส่วนที่จะเข้าสู่คำว่า ความเป็นอนัตตา ในตัวในตนของเรานะ ทุกอย่างในตัวในตนเป็นอนัตตาหมดไม่มีอะไรมาแทรกแซงคำว่าอนัตตาเขาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเขาดับโดยธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตา มีอยู่ตลอดเวลาในความคิดขณะคิดอยู่ ให้มาเรียนรู้เรื่องนี้ไม่ได้ไปเรียนรู้เรื่องอื่นจะไปจับตัวรู้จะไปหาตัวรู้ จะมุ่งประเด็นที่ตัวรู้มันไม่ได้ประเด็น นั่นแหละเขาเรียกว่านอกประเด็น ถ้ามันนอกประเด็นไม่ต้องไปเอา นะ นอกประเด็นนี่ไม่ต้องเอาเอาในประเด็น ในประเด็นคือรู้ขณะปัจจุบันธรรมนี้เรียกว่าในประเด็น แต่นอกประเด็นเขาเรียกว่าไปเห็นภายในไปรู้ภายใน มันอยู่ที่ความถนัดของใครของมันอยู่ที่จริตของใครของมัน ไม่ใช่ว่า นั่งสมาธิแล้วจะบรรลุธรรม มีทางเดียวคือต้องสงบจึงจะบรรลุธรรมไม่ใช่ ยังไงก็การันตีว่าไม่ใช่ สี่ประเภทบรรลุธรรม สุขวิปัสสโกเดินปัญญาอย่างเดียวสุขไปเลยไม่เห็นนั่งสมาธิแม้แต่ สงบครั้งเดียวก็ไม่มี นี่แหละครับว่าเขาเข้าใจในรู้เข้าใจในการเรียนรู้ แล้วทีนี้เขาก็ปล่อยวางในสิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นเขาไม่ต้องไปเห็นนรกสวรรค์เขาไม่ต้องไปเห็นอะไรสักอย่าง แต่เขาเห็นจิตเขาเกิดเขาดับในความเกิดความดับมันไม่เที่ยง ตัวรู้นั่นก็หายไปรู้ไปหายไปรู้เรื่องรู้ราวความรักความชังความเกลียด ความสงสารก็หายไปมันเป็นธรรมชาติรู้ไม่ใช่ว่าจะบังคับรู้ แล้วก็อยากบังคับดับรู้อย่างนี้อยากบังคับดับรู้ มันบังคับเขาไม่ได้มันดับเขาไม่ได้ เพียงแต่มันมีอาการเกิดและดับเท่านั้นขณะเรามีสติไปจับปุ๊บ มันจะดับทันทีนั่นแหละคืออนิจจัง ไม่ใช่ว่าจิตมันไปดับเองนะให้เข้าใจใหม่ซะด้วย ขณะที่มีสตินะฟังไว้ดีๆนะขณะที่มีสติ ไปจับปุ๊บขณะที่เราปรุงเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่อง ลูกหลานปุ๊บไปจับปุ๊บมันจะดับปั๊บนั่นหมายความว่า มันเป็นอนิจจัง ของสิ่งที่ถูกเราไปเห็นว่ามันกำลังคิด จิตตสังขารกำลังคิดแต่สติไปจับสิ่งที่คิดแล้วมันดับไปเลยอย่างนี้เป็นต้น พอมันดับไปแล้วมันก็หายไปเลยเรียกว่าอนัตตา มันแค่นี้เองนะมันไม่ได้มากมายไปกว่านี้เลย แต่เราก็ไปสนใจที่จะหาตัวรู้ มันก็เลยไม่เจอสักทีถามอยากได้แต่ตัวรู้อยากได้แต่ตัวรู้ ทำยังไงคะอาจารย์หนูอยากพบตัวรู้เหลือเกินช่วยชี้ทางหน่อย โอ้ยว่ะ ตัวรู้ขนาดคุณพูดอยู่นี้คุณไม่รู้หรือว่าคุณอยากได้ตัวรู้ไอ้ในความอยากได้ตัวรู้นั่นแหละคือตัวรู้ไอ้ความอยากได้ตัวรู้นั่นแหละคือตัวรู้ที่อยากได้ตัวรู้ก็มันพูดอยู่มันอยากได้ตัวรู้แต่มันไม่มีสติทันคำว่า รู้ในอยากที่อยากได้นะมันไม่รู้ แต่มันอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันอยากได้ไม่ได้นะ ตัวรู้เขาคือธรรมชาติ เขาไม่ใช่สิ่งของนะตัวรู้นี่เขาไม่ใช่สิ่งของ เขาเป็นธรรมชาติเกิดดับเองจากจิตตสังขารที่มันคิดมันปรุง มันผ่านเรื่องผ่านราวมาในอดีตไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดีตัวนี้แหละเขาเรียกว่าตัวรู้ที่มีอวิชชา ผ่านเรื่องผ่านราวมาก็เอามาคิดมาปรุงมาแต่ง นำเรื่องนำราวดีบ้างไม่ดีบ้างมาคิดมาปรุงมาแต่งขณะเรากำลัง นั่งสมาธิหรือมีสติรู้เห็นการเกิดดับในปัจจุบันธรรมอย่างนี้ อันนี้มันไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะเพียงแต่ว่าเข้าใจว่า รู้ทุกเรื่องที่คิดนั่นแหละคือตัวรู้ที่แท้จริง รู้แล้วไม่ปล่อยไม่วางนั่นแหละตัวรู้ที่มีอวิชชารู้แล้วที่สงสัยทุกเรื่อง เรียกว่าตัวรู้ที่ยึดติดในอวิชชาอีกชั้นหนึ่งนั่นรู้ทุกเรื่องสงสัยทุกเรื่องอยากให้ได้ดังใจตัวเองทุกเรื่อง นั่นแหละอวิชชามันช้อน มัน ซ่อนตัวกันมันทับกันอยู่ ทับตัวแรกในความอยากเห็นตัวรู้ทับตัวสอง ในความอยากได้ตัวรู้มันทับกันสองชั้นสามชั้นอย่างนี้นะมันก็คลายไม่ออกสิมันเหมือนดินฟอกหางหมูในตัวรู้อย่าพยายามหาตัวรู้เลยพอเถอะ ให้รู้ในปัจจุบันธรรมจะเป็นรู้ที่ถูกที่ผิดอะไรก็ตามแต่ ให้รู้ในปัจจุบันที่เกิดดับในอนิจจังในความไม่เที่ยงของจิตตสังขารในทุกขังในความทุกข์ที่มันเกิดในจิตในใจ ในอนัตตาในความไม่มีตัวตนขณะคิดไปก็หายไปดับไปเป็นอนัตตาให้รู้แค่นี้แหละจะนั่งสมาธิจนตายก็ให้เห็นเกิดดับในจิตอยู่ตลอดเวลา ในจิตก็หมายถึงความคิด ความปรุงความแต่งความคิดของจิตตสังขารที่มันปรุงมันแต่งไปตามเรื่องตามราวของมัน นะ ไม่มีใครดับรู้ได้แต่เรียนรู้ความตัวรู้ให้รู้ตามธรรมชาติไม่มีใครดับรู้ได้แต่ให้เรียนรู้ตัวรู้ตามธรรมชาติดับโดยธรรมชาติเห็นโดยธรรมชาติ ก็แค่นี้เองสุดท้ายอารมณ์ทุกอย่างเขาก็จะผ่อนลงมาเขาก็จะ drop ลงมาสู่ในปัจจุบันธรรมที่ปกติไม่มี อะไรที่จะไม่ ทำให้ตัวรู้นี่หลงอีก การคุกการคิดการปรุงการแต่งก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่เกี่ยวอะไรกับมันเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างนี้เรียกว่าตัวรู้โดยธรรมชาติ พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปล่อยวาง พร้อมที่จะบรรลุธรรมได้เลย แต่เอาความอยากไปกำหนดรู้ ไปบังคับรู้ ไปยุ่งกับรู้ที่ไม่เป็นธรรมชาติ คิดที่จะดับ มันเป็นไปไม่ได้จะไปดับรู้ ห้ามดับมันเด็ดขาด ให้รู้ตามความเป็นจริง รู้ก็เหมือนสภาวะหนึ่งที่เกิดและดับ รู้ก็เหมือนสิ่งหนึ่งที่มากระทบทางหูทางตาทางจมูกลิ้นกายใจ มันก็ดับไปโดยธรรมชาติ ไม่มีใครบอกสั่งมึงต้องดับ แต่ที่มันดับเราเอาสติไปจับปุ๊บเขาดับโดยธรรมชาติเพราะสติเรามันไวพอไวมันก็จะขาดสะบั้นปุ๊บพอขาดสะบั้นปุ๊บมันก็จะว่างพอว่างสักพักมันก็จะคิดพอสติเราไปจับไอ้ตัวรู้นั่นก็ดับอีก มันดับรู้ไม่ใช่จับตัวรู้มาเป็นอารมณ์ในการบรรลุธรรมดับรู้ทุกเรื่อง แต่ความรู้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมมันไม่ไปไหน ในจิตตสังขารที่รู้นี้สุดท้ายแล้วมันก็หมดไปโดยธรรมชาติจะเอาอะไรมาบังคับบัญชาเขาไม่ได้เขาก็ทำงานของเขาไป จิตก็เห็นไปโดยไม่มีอะไรไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขารู้เขาเห็นในสิ่งที่เขาคิดเขาปรุง อย่างนี้เรียกว่ารู้แบบหมดจดรู้แบบไม่มีอะไรมันก็นิพพานเท่านั้นแหละนิพพานปัจจโยโหตุ ขอให้ทำอย่างนี้ทุกคนจะมีแต่ความสว่างไสวในจิตในใจท้ายที่สุดขอให้คุณญาติคุณโยมจงมีความสุขความเจริญสาธุ